بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความโปรดปรานความเมตตา ปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ ประธานมูลนิธิและผู้บริหารโรงเรียนอาจารย์สันติหรืออาจารย์อาลีเสือสมิง ที่ถือว่าท่านเป็นเจ้าภาพ ในการจัด โต๊ะจีน muslim ในวันนี้ ท่านรองประธานคณะกรรมการislam ประจำจังหวัดพังงา ท่านอิหม่ามเชษฐ์โบกทองท่านฉลาดโบราณ ท่านนพดลสุทธิการเลขานุการคณะกรรมการislam ประจำจังหวัด กรรมการกลาง islam แห่งประเทศไทยจากจังหวัดกระบี่ อิหม่ามเดชขยันการ คณะกรรมการislam ประจำจังหวัดกระบี่ พี่น้อง จากกรุงเทพมหานคร พี่น้องจากจังหวัดกระบี่จากจังหวัดภูเก็ตจากจังหวัดพังงาจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำคณะทัวร์มานะครับ อาจารย์มูฮัมหมัดฮัตนะครับหจ.ฮัตมูฮัมหมัด เซอร์วิสที่ถือว่าเป็น ผู้ที่มีส่วนร่วม ให้เกิดความสีสันในงานในค่ำคืนวันนี้ด้วย ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ท่านอาจารย์อาลีเสือสมิงได้ กล่าวรายงานวันนี้เรามาทานอาหารค่ำ กันคิดกันง่ายๆนะครับรับประทานอาหารค่ำในค่ำคืนวันนี้นอกสถานที่ แล้วก็ได้มีโอกาส ได้รับผลบุญไปด้วย นะครับตามที่อาจารย์อาลีเสือสมิงได้ สร้างสถาบันอัลฟาละฮ์ศาสนวิทย์ขึ้นมา และก็เล็งเห็นถึงความจำเป็นในเรื่องของการที่จะมีโรงเรียน สอนศาสนาที่เกิดขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่คลอง16ฉะนั้นวันนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจและก็ชื่นชมว่าเปิดมา5ปีเศษ นะครับมีผู้ที่ เป็นสานุศิษย์เป็นลูกศิษย์หรือว่าจำนวน100 กว่าชีวิตนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะ พี่น้องจากกรุงเทพก็เข้าใจได้ว่าสถาบันการศึกษาในกรุงเทพเนี่ย มันมีหลายสถาบันฉะเชิงเทรานครนายก กรุงเทพมหานครอยุธยานนทบุรีเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของการศึกษาสายปอเนาะและสายบูรณาการ วันนี้ ผม ติดไปในเรื่องของอันดามันด้วยเพราะให้ อันดามันให้อัล-ฟะละห์ ฉะนั้นตรงนี้ที่ติดกันที่มาผู้นำจากจังหวัดกระบี่ จากจังหวัดภูเก็ตถือว่าเราเป็นตรงกลางเป็นคนที่อยู่ตรงไข่แดงตรงกลางที่สามารถที่จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ นะครับฉะนั้นวันนี้ หลังจากที่ เราได้ฟังการกล่าวของในฐานะอาจารย์อาลีเสือสมิงในฐานะผู้นำทัพเรื่องของการจัดการศึกษา และเป็นผู้ทรงคุณุจุฬาราชมนตรีด้วยเนี่ย เพิ่งลงเครื่องเมื่อกี้แล้วก็มาทำงานตรงนี้นะครับนี่คือคนเราจะเห็นว่าภาพของคนที่ทำงาน เช้า อยู่กรุงเทพ บ่ายอยู่ต่างจังหวัดในการที่จะทำงานเรื่องของศาสนา ฉะนั้นหลังจากที่เราได้ฟังแล้วผมในฐานะที่เราทำงานในสายงานเดียวกัน ก็คือเป็นคนที่ดูแลช่วยเหลือ ในฐานะประธานจังหวัดก็ต้องพึ่งพา ความรู้ความถนัด ของวิทยากรจากกรุงเทพ เราจะได้รับเชิญจากกรุงเทพมหานครมาอาจารย์อาลีก็จะมาเมื่อ เดือนที่แล้วก็มาร่วมประชุมผู้นำ masjid ในจังหวัดพังงา108 masjid มาให้ความรู้ในส่วนที่มีข้อ เขาเรียกว่าข้อสำคัญในการที่จะบริหารองค์กรให้เกิดความสำเร็จภายใต้พรบ 2540 ฉะนั้น วันนี้ ถ้ามองกันแล้วเนี่ยผู้รู้หลายๆท่านที่นั่งร่วมรับประทานอาหารและบางท่านก็รับประทานอาหารเสร็จ แล้วก็ขอตัวกลับไป วันนี้ถ้าเราพูดง่ายๆก็เรามาร่วมกันทำความดีที่ไม่สิ้นสุด หรือเรียกอีกคำหนึ่งว่าซอดะกอฮ์ยารียะห์ ซึ่งในอัลกุรอานในซูเราะห์ ของซูเราะห์หนึ่งที่เราจะเห็นได้ยกเป็นประจำ ในเรื่องของการสร้างความดีที่ไม่สิ้นสุดเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าคอเตบทุก masjid เมื่อมีงาน masjid จะเอาอายะห์นี้ไปใช้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า วัมฟิกูมิมมารอซักนากุมมิงกอบลิอัยยะตียะอะฮัดุกุลเมาต ฟะยะกูละร็อบบิลาลาอัครตะนีอิลาอัจลินกอรีบฟะอัศดดะกะวะอะกุนนะมินัสซอลิฮีน ซะดะกัลลอฮุลอาซีม ซึ่งเป็นสัจจวาจา พวกเราตระหนักอยู่แล้วว่า อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงใช้จ่ายทรัพย์สินของพวกท่าน ซึ่งเป็นปัจจัยยังชีพที่มาจากอัลลอฮ์ก็คือว่าเราเนี่ยทำสิ่งที่เป็นซอดาเกาะห์ไปทำบุญ เลี้ยงลูกหรือร่วมซอดาเกาะห์ต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้มาไม่ใช่เราหามาโดย เป็นภาพในส่วนหนึ่งเราเป็นคนที่ไปหามาไปเหน็ดเหนื่อยมาแต่ภาพที่เป็น สิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์เนี่ยมันจะมาอีกส่วนหนึ่ง ทำอย่างนี้เพื่ออะไรล่ะบริจาค ก่อนอะไรล่ะก่อนที่จะความตายจะมาถึงเรา ซึ่งเข้าใจกันทุกคนเลยว่า ถ้าเกิดว่ามีชีวิต อยู่โรงพยาบาล แล้วก็เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าให้ใช้จ่ายก่อนที่ความตายจะมาก็แปลว่าให้จ่ายก่อนที่เราจะตาย ยิ่งเขาบอกว่าการกระชากนับซูที่สำคัญที่สุดเนี่ย ช่วงที่เรายังแข็งแรง เราอยากได้บ้านอยากได้รถ อยากได้ปัจจัยยังชีพมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะตัด นับซูบริจาคตรงนี้ ก็แปลว่าเรานี่มีความใจกล้าพอสมควรแล้วก็บอกก่อนที่ความตายจะมาถึง แล้วก็ เมื่อความตายมาถึงแล้วเนี่ยคนที่ขาดการบริจาคหรือไม่บริจาคเนี่ย จะบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาถ้าประวิงเวลาให้กับฉัน อีกสักระยะหนึ่งอีกสักเล็กน้อยเนี่ยฉันจะอัซดะก็ฉันจะเป็นคนที่บริจาค แล้วก็จะเป็นคนที่ปฏิบัติดี วะกุนมินัสซอลิฮีน นี่แปลว่า islam ได้ให้ปัจจัยยังชีพเรามา แล้วก็บอกว่าให้ทำซอดาเกาะห์ผมเชื่อคนที่นั่งตรงนี้ทำซอดาเกาะห์กันมาหมดแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยที่สุด เราซื้อโต๊ะไม่ได้หวังที่จะมานั่งรับประทานอาหารอันโอชะอะไร แต่หวังว่าเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะร่วม บุญ กับโครงการอัลฟาละห์ ของอันดามันที่จะให้อัลฟาละห์นี้เท่านั้นเอง เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนซื้อแล้วก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมว่าเอาละ เมื่อมีให้สักนิดแล้วก็มีให้เขาเรียกสังคม มนุษย์เราเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเราสาวว่าไม่ขาดทุน มานั่งทานอาหารเล็กน้อยแล้วก็ได้ซอดาเกาะห์ไปด้วยแต่การที่เราอยู่เราจะให้ 3,000 4,000 โดยกล้าที่จะเซ็นเช็คนี่ก็เป็นอีกวาระหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ของแต่ละบุคคล ฉะนั้นเท่ากับว่า เมื่อเราคิดว่า อยากจะกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยผมเชื่อหลายท่านตรงนี้ไม่ได้มีลักษณะตรงนี้ ผมเคยไปบรรยายหลายๆที่ไปเจอคนอาวุโส คนที่อายุมากๆว่ากันง่ายๆจะบอกคนแก่ก็ได้ บอกว่าโต๊ะมีตังค์มากๆเนี่ย เอาไปทำบุญไม่ต้องทำที่โรงเรียนที่ผมบริหารอยู่หรอกใครก็ได้ บางท่านบอกว่าฉันจะเอาไว้รักษาตัวตอนแก่ๆคือไปบอกกับอัลลอฮ์ว่าตังทั้งตั้งไว้5 ล้าน7 ล้าน8 ล้านเนี่ยไว้รักษาตัว ในขณะที่แก่ๆ แต่ถ้าเกิดโตกีโตวังแก่ๆนั้นบอกว่าฉันเก็บตังไว้ เมื่อฉันอายุมากๆฉันไม่สามารถเดินไป masjid ได้เดินไปงานสุเหร่าได้ฉันจะรอคนที่บ้าน เผื่อใครคิดดีจะมาขอซะดอกอจากฉัน อันนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เขาสุขภาพดีคือหวังถ้าเกิดบางคนเนียดแบบนั้นได้นอนห้องแอร์แน่ครับ นอนห้องแอร์นี่นอนที่ไหนกับนอนที่บ้าน ข้าวก็ขึ้นมารับประทานไม่ได้ต้องใส่สายต้องใส่แพมเพิร์สนอนเพราะเราบอกกับตัวหันไว้ว่า เอาไว้รักษาตัวเมื่อยามแก่เฒ่า อันนี้เป็นข้อคิดที่เราจะ บอกกับ ตัวเราเองและก็ผ่านสื่อตรงนี้ไป ในส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง อัลลอฮฺตะอาลาได้ กำชับบอกว่าการที่เรา เสียไปเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าฮุวะยุคลิฟุ อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มให้จะตอบแทนให้เอง ทีนี้คนถ้าไม่เข้าใจว่า ในสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มให้เพราะอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ค่อยรุรอซิกีน เป็นผู้ที่ดีเลิศเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ ให้ปัจจัยยังชีพต่อเรา เรายกตัวอย่างง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ย เราทำสวน อาชีพที่พังงาพี่น้องที่มาจากกรุงเทพมาจากจังหวัดใกล้เคียงจะเข้าใจเลยพังงามี3อาชีพ อาชีพประมงที่อยู่ชายทะเล และอาชีพสวนที่อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และก็อีกอาชีพหนึ่งก็ไม่ใช่ของเราเท่าไหร่คืออาชีพของการท่องเที่ยว ส่วนการ ค้าขายเล็กน้อยเป็นเรื่องที่ปลีกย่อย ทีนี้เมื่อเราเทียบดูแล้วว่าสมมติคนทำสวนปาล์มใกล้ๆกันเนี่ย อีกคนหนึ่งทำ30ไร่อีกคนหนึ่งก็ทำ30ไร่ แต่ทำไมสองสวนเนี่ยอายุปาล์มเท่ากัน แต่ทำไมราคาที่ออกจากน้ำหนักออกจากสวนไม่เท่ากันแบกปุ๋ยเท่ากันเลยครับปุ๋ยนี้ก็10ไร่ก็ใส่ไป10กระสอบเหมือนกัน ปีละ3ครั้ง3-4 เดือนครั้ง แต่บางทีเราลืมนึกไปว่าเอ๊ะทำไมเขาได้วันนี้โลละ8.20 บาท เอ๊ะทำไมเขาได้ถึง 50,000 70,000 30,000 แต่ทำไมเราได้แค่ 30,000 โยโยภาษาใต้บอกว่าได้ประจำแบบนั้นเลย เอ๊ะมันก็อาจจะมีนัยยะสำคัญว่าเราอาจจะ ลืมไปว่าคนที่ให้ปัจจัยที่แท้จริงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มราคาให้ เพิ่มการตัดให้เพิ่มการรักษาให้ รักษานี่หลายเรื่องครับจากโรคบ้าง จากการที่ลักขโมยบ้างเอ๊ะบางคนบอกว่าไม่รู้ใครเฝ้าเขาสวนเขาไม่มีใครมาตัดเลย ไม่มีใครมาลักไม่มีใครมาเก็บลูกปาล์มร่วงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดของการที่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการ ซะดะกอฮ์ยาริยะห์ ท้ายที่สุดก็อยากจะ คุยตรงนี้เพราะท่านอาจารย์อาลีนี้จะบรรยายในคืนพรุ่งนี้ ส่วนคืนนี้ตามโปรแกรมที่ท่านส่งให้ผมเนี่ยมี อัลกุรอานเปิดมีนาชีดสำหรับโรงเรียนอัลฟาละห์ศาสนวิทย์แล้วก็มีผมเปิดแล้วก็ พูดคุยแล้วกัน อย่าถือว่ามาบรรยาย มากมายถือว่าเราพูดคุยในวงของการกินข้าวร่วมกัน หะดีษอีกหะดีษหนึ่งที่ ท่านอิหม่ามศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงาน จาก ท่านอบูฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอิซามาตับนิอาดามะอิงกอตออะอามาละฮูอิลลา มินซาลาสะเตน เมื่อ มนุษย์ สิ้นชีวิตลง การงานทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นถูกตัดขาด อิลลาบิซาลาสะเตน หรือเอาซาลาเซน สามสิ่งนี้จะคงอยู่ พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ คุณครูจากอุสตาดจากโรงเรียนดาริสลามวิทยา ที่มาร่วมเป็นกำลังใจเพราะหลายท่านก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อาลีเสือสมิง ก็แปลว่าเมื่อมนุษย์ตายลงนี่เสร็จภารกิจหมดริสกีหมดอะไรขั้นตอนหมดเฟซหมด ใครโทรไม่ติดแล้วทั้งนั้นไม่มีอะไรแล้ว แต่ที่มีอยู่สามสิ่งก็คือซอดะกอฮ์ญาริยะห์เป็นหัวเรื่องใหญ่เลย ซอดะกอฮ์ญาริยะห์ ซอดะกอฮ์ที่ ความดีที่ไม่หยุดนิ่งความดีที่ไหลอยู่ตลอดเวลา นี่เป็น วาระสำคัญว่า ทุกคนที่ทำซอดะกอฮ์อย่างนี้ท่านจะทำตรงไหนมันก็จะไหลไปหาท่านที่ท่านจะต้องได้รับอย่างแน่นอนเพราะมีหะดีษยืนยันว่าไม่สามารถที่จะหนีไปได้เลย ท่านไปทำ masjid ไว้ ท่านไปทำโรงเรียนท่านไปมีส่วนร่วมของสาธารณ สมบัติของซอดะกอฮ์ญาริยะห์ของวะกัฟตรงไหนก็ตาม บางคนไปมักกะห์ไปให้ซอดะกอฮ์ที่มักกะห์ คิดว่าทางนู้นยากจนแต่อยากจะเอาตังไปใช้ในมัสยิดฮารอม ข้อที่หนึ่งแปลว่า เราได้กันแล้วค่ำคืนนี้ หะดีษนี้ได้บอกอีกว่า เอาอิลมุยันตะฟอบิฮีความรู้ที่ยังประโยชน์ผู้นำตรงนี้หลายท่านเป็นคณะการ islam ประจำจังหวัด คณะการ islam ประจำ masjid เป็นอิหมัมเป็นผู้นำครอบครัว ก็แปลว่าถ้าเราได้ใช้ความรู้ที่ยังประโยชน์ของเรานี้ ความรู้เราสอนเด็กความรู้ที่เด็กไปสอนเด็ก ความรู้ของครูไปสอนครูจากครูคนเดียว ไปเป็นครูอีกร้อยๆคนไปเป็นลูกศิษย์อีกนับพันพันคน เราจะเห็นได้ว่า บาบอในอดีตเนี่ยเขาสอนเด็กผ่านมือมาเป็นพันเป็นหมื่นคน ก็แปลว่าถ้าเกิดความรู้นี้ที่สอนด้วยวิชาที่ถูกต้อง ตามหลักไม่มีอะไรมาแอบแฝงไม่มีสิ่งที่เจือปนแล้วเนี่ยมันก็ยังประโยชน์ต่อผู้สอน และก็ยังประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับความรู้และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นก็รวมทั้งสถาบันผู้ที่มีส่วนร่วม ผู้ที่นั่งเป็นกำลังใจผู้ที่ให้ความ เมตตาทุกประการ และท้ายที่สุดเมื่อใดสองข้อข้างบนแล้วซอดะกอฮ์ยาริยะห์ ความรู้ที่ยังประโยชน์แล้วเราก็ได้บรรดาเด็กๆก็คือวะลาดันซอลิฮันยัดอูละหูลูกที่ซอและขอดุอาให้ ลูกที่ซอและขอดุอาให้นี่ไม่ยาก ผมก็มีโรงเรียนอยู่ผมก็บอกเด็กๆนะลูกนะตัวเล็ก3 ขวบอนุบาล7 ขวบอยู่ประถม เดินผ่านบ้าน จะได้ยินหมดเลยเขาเข้าแถวกันร็อบเบลฟิลลีวาลิวาลิดัยวารฮัมฮุมากะมาร็อบบยานีซอกีรอ บางทีคนที่มาส่งมอเตอร์ไซค์จอดปุ๊บเนี่ยไม่ได้ทราบหรอกว่าความรู้ ที่ลูกตะโกนเข้าแถวเนี่ยมันแปลว่าอะไร แต่เราในฐานะที่เป็นครูในฐานะที่ผู้บริหารก็บอก จะ เนี่ยเขาบอกอะไรรู้ไหม ท่านไปตัดยางไปตัดปาล์มไปออกทะเลเขาบอกอะไร เขาบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ร็อบเบียฟิตลีโปรดอภัยให้ฉัน วาลีวาลีไดยะและสองคุณพ่อคุณแม่ของฉัน เมตตาเขาเสมือนกับ เขาเมตตาฉันในวัยแบเบาะในวัยเล็ก กะมาร็อบบยานีซอกีรอ เป็นดุอาง่ายๆและก็แถมมีการส่งเสริมให้อ่านฉะนั้น วะลาดันซอลิฮันตัวนี้แหละยัดอูละหูที่จะขอดุอาให้แล้วเราขอดุอาให้เราอย่างเดียวเหรอครับ เราเป็นลูกขอดุอาให้คุณพ่อคุณแม่เหรอเราขอ muslim ขอให้คนทั้งโลกขอให้ ประสบกับความร่มเย็นตรงไหนก็แล้วแต่ฉะนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งทั้งสิ้นนะครับที่เราจะได้รับจากสิ่งที่ เราได้พึงประสงค์ในวันนี้นะครับท้ายที่สุดก็พบปะกับทุกท่าน ด้วยเวลาพอสังเขปในฐานะที่มามีส่วนร่วมตรงนี้ก็คือในฐานะเป็นคนจังหวัดพังงา งานมาจัดในจังหวัดพังงา ก็เลยต้องมามีส่วนร่วมในฐานะอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ท่านอาจารย์อาลีเสือสมิงบอกว่า จะมาจัดที่นี่ ตอนวันที่มาเราก็บอกก็ดีใจ ส่งการ์ดมาแล้วกันแล้วเราก็จะได้ช่วยกันขายช่วยกันซื้อในฐานะที่เป็นองค์กรและ ส่วนบุคคล ช่วยหวังอย่างเดียวก็คือว่าหวังว่าทั้งส่วนนั้นทุกส่วนนั้นจะได้เป็นซอดะกอฮ์จะเป็นวะกับยาเรียให้กับ ตัวเราเองและก็คุณพ่อคุณแม่และคนที่อยู่ข้างหลังเราอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาให้โครงการ ปลดหนี้ของท่านอาจารย์อาลีเสือสมิง หรืออาจารย์สันติเสือสมิงได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้สมความปรารถนา และขอให้คณะที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับหลายๆท่าน ได้มาร่วมงานแล้ว และก็ขอให้เดินทางฟีอามานิลละห์นะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากจังหวัดกระบี่นะครับจากจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงและพี่น้องจากจังหวัดพังงา ขอพบปะ กับทุกท่านเพียงเท่านี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะสลามุอะลัยกุม